แม่เนี่ยบ้านเลขที่ 70คนเก่าคนแก่มีไหม
อันนี้มัน70ป่ะ
ชื่ออะไรอะคะ
ประมาณ50 ปีที่แล้วอะ
อะไรคนเก่าคนแก่ในบ้าน
หรอชื่อคนชื่อเย็นนะครับผม
เย็น
ผู้หญิง
นะครับผม
ป้ากุ้ยรู้จักมั้งไหมชื่อเย็นน่ะ ฮะ
ไม่รู้จัก
รู้จักไหม
ไม่รู้จักเหรอ
เขาก็คนเก่าคนแก่ตรงนี้นะ แล้วนอกนั้นก็ไม่ค่อยเก่าแก่แล้วเพราะว่า
ตรงนั้นไม่ค่อยเก่าแก่ละ
แถว70อะ น่าจะต้นตรงนู้นนะคะ
ต้นตรงนู้นใช่ไหม
ลองถามเข้าไปในกรอกที่มันแบบบ้าน
อ๋อในตรอก
ในกรอก
สวยๆแล้วก็มีบ้านเข้าไปในนะฝั่งเนี้ยนะ
ได้ครับ
ลองถามเขาเป็นคนเก่าไก่
แถวนี้เขาเปลี่ยนบ้านเลขที่เขารีบ้านเลขที่ใหม่
ไม่ค่ะไม่
บ้านเลขที่เหมือนเดิม
ดังเดิม
เดิมค่ะ
ใช่ไหมอ๋อโอเค
ลองถามก่อนนั้นนะคะ
ได้เลยขอบคุณนะ
นะคะ
หมายถึง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องนี้เหรอแม่
ช่องนู้นน่ะเลยไปหน่อยต้นที่มอเตอร์ไซค์หลังหน้ารถเก๋งอะ
หน้ารถเก๋งโอเคได้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ บ้านมันไม่ใหม่แต่คนมันใหม่ๆมาอยู่เยอะ
ครับ อ๋อบ้านไม่ใหม่แต่คนใหม่มาอยู่เยอะ
หน้ารถเก๋ง
70 70ทับ
อันนี้70-70/6
และหรือเปล่า
อ๋อเนี่ย70นี่
ใช่เหรอ
เนี่ย มันเลขที่ดั้งเดิมเลยเนี่ยอันเก่าด้วยเนี่ย
เออ
70ส่วนอันนั้น70ครับ
ตอนนี้เกิดความสับสนนิดหน่อย เมื่อบ้านเลขที่ที่เราเจออยู่ตรงหน้ามันดันตรงกับบ้านเลขที่ที่เราตามหาอยู่พอดีแหละครับ
แม่ แม่จ๋า แม่เนี่ยบ้านเลขที่ 70
อันนี้มัน 70ป่ะ
มันจะไก่เล็กที่70ทับอะไรวะ
เนี่ยบ้านเลขที่70 เฉยๆอะแม่
อันนี้ 70ไหมครับ
อันนี้7ค่ะ
อ๋อหลังนี้
หรอ
ค่ะเขาอาจจะหลุดนะคะ
70/6 อ๋อ
มันเป็นบ้านเดียวกันค่ะ
หรออ๋อ
ต้องลองถามตรงที่เป็นที่หลังคาสีเองนั่นนะ
ทับอาจจะหายไป
เขียวๆว่าแต่ได้แล้วก็คนเก่า
ได้ขอบคุณมากครับผมครับ
ลองขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยปลอดทิ้งไปได้นะ เฉย
แม้ว่าทีมงานจะค่อนข้างมั่นใจว่าบ้านตรงหน้าคือบ้านเป้าหมายที่ตามหา แต่คุณแม่ท่านนี้ก็ยังยืนยันบ้านหลังนี้ไม่น่าจะใช่บ้านเลขที่เป้าหมายที่เราตามหาครับ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า